สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ เราสองคนนั้นจะมาส่งความสุขถึงบ้านคุณกับโลกภาพยนตร์ที่กว้างใหญ่ไพศาลในโลกใบนี้นะครับ
ครับ
ในทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับแคน 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
เริ่มต้นวันนี้นะฮะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex นะครับก็คือหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 31 มีนาคมนะครับมีหลายเรื่องให้เลือกกันมากมายเลยฮะเรื่องแรกครับแดงพระโขนงครับเป็นหนังแนว comedy สยองขวัญผลงานการกำกับเรื่องแรกของแจ็คแฟนฉันนะฮะซึ่งอำนวยการสร้างโดยพี่หม่ำจกมกเรื่องนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะฮะส่วนอีกเรื่องนึงครับ Hide and Seek ครับเรื่องราวของเจ้าหน้าที่สืบสวนผู้ต้องมาไขปริศนาที่ตามหาพี่ชายที่หายไปซึ่งเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยโจนาธานริสเมเยอร์สครับ
แต่สำหรับพี่นั้นเป็นหนังที่ทุกคนรอคอยจากการเลื่อนมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 ก็คือที่เรียกเขาว่า Super Vampire Anti-Hero Morbius นั่นเองแล้วก็เที่ยวนี้ใครที่ชอบ
ครับ
format IMAX ห้ามพลาดนะครับ มีให้ชมกันเช่นกันครับ
ซึ่งทุกเรื่องนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเช็ครอบนะฮะซื้อตั๋วกันได้ผ่านทาง www.majorcineplex.com หรือว่าจะเข้าไปได้ที่แอปพลิเคชัน Major Cineplex ครับ
ตอนนี้นะครับ Can Major Cineplex นั้นจัดโครงการดีมากโดยการเปิดตัว Movie Club ครับ คลับของคนรักหนัง เป็นการรวมโปรเด็ดสุดพิเศษนะครับสำหรับคนที่ชอบดูหนัง เราจะสามารถรู้ก่อนแล้วก็ in trend กับข้อมูลหนังก่อนใคร พร้อมกับการเช็ครอบฉายหนังนะครับ ง่ายมากครับ เพียง add ไลน์ Major Group ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะฮะที่เราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะครับต้องบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าครับก็จะถึงการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 นะฮะช่วงแรกนี้เดี๋ยวเราจะมี 5 ผู้เข้าชิงที่สร้างเซอร์ไพรส์มากๆให้กับการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้นะครับส่วนจะเป็นใครกันบ้างนะครับติดตามช่วงแรกของรายการเลยครับ
โอ้
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเซลลูลอยบีได้เสนอภาพยนตร์ 10 เรื่องที่เข้าชิงสาขาใหญ่ นั่นก็คือ Best Picture สัปดาห์นี้ถึงวาระของนักแสดงและผลงานที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแบบคาดไม่ถึงกันบ้างห้าอันดับจะมีผลงานอะไรและเป็นใครกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
You are marvelous, Rose.
เริ่มกันที่อันดับที่ 5 Jesse Plemons กับการเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจาก The Power of the Dog เมื่อไหร่ที่มีใครพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง The Power of the Dog ก็ตาม ก็คงต้องพูดถึงการแสดงสุดฝีมือของพระเอก Benedict Cumberbatch และ Kodi Smit-McPhee อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่นักแสดง Jesse Plemons เข้าตากรรมการและถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี นอกจากจะเป็นครั้งแรกที่เจสซี่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์แล้ว เขายังถูกเข้าชิงร่วมกับภรรยา Kirsten Dunst ที่ร่วมเล่นเรื่องเดียวกัน ยังถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
I want to say how nice it is not to be alone.
อันดับที่ 4 The Worst Person in the World เข้าชิงรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม โดยปกติแล้วสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมจะเป็นสาขาที่ภาพยนตร์สัญชาติอเมริกันเข้าชิงซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นการที่ภาพยนตร์สัญชาตินอร์เวย์อย่าง The Worst Person in the World เข้าชิงสาขานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์สุดๆ นอกจากเรื่องนี้จะสามารถเบียดภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Being the Ricardos, The French Dispatch และ C'mon C'mon แล้ว เรื่องนี้ยังเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
Ja, selvfølgelig.
ไม่ว่าจะเป็น Dos Oruguitas จาก Animation Encanto, Down to Joy จากภาพยนตร์ Belfast, Somehow You Do จาก Four Good Days และ No Time to Die ที่มาจากภาพยนตร์ James Bond ภาคล่าสุด ก็ถือว่าเป็นการเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งแรกของ Queen Bee สำหรับผลงานการขับร้องเพลง Be Alive ประกอบภาพยนตร์ King Richard ซึ่งเป็นเรื่องราวเส้นทางการปั้นดินเป็นดาวของ Richard Williams บิดาของ Serena และ Venus
妻です。
อันดับที่ 2 Drive My Car ภาพยนตร์สัญชาติญี่ปุ่นที่มาแบบเงียบๆ แต่เข้าชิงหลากหลายสาขา ปีนี้เรียกได้ว่าภาพยนตร์จากต่างประเทศก็เข้าชิงหลายเรื่อง กระจายออกไปชิงหลากหลายสาขากว่าปีก่อนๆ และปีนี้ก็มีภาพยนตร์สัญชาติญี่ปุ่นเรื่อง Drive My Car ที่สร้างความเกรียวกราวระหว่างเดินสายกวาดรางวัลต่างๆ มาถึงเวทีรางวัลออสการ์ ภาพยนตร์ที่ยาวถึง 3 ชั่วโมงเรื่องนี้ก็สามารถเข้าชิงถึง 4 สาขา ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมสำหรับริวสุเกะฮามากุจิ และรางวัลใหญ่ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ และการเข้าชิงสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมสำหรับผู้กำกับชาวต่างชาติก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในเวทีออสการ์เลยทีเดียว โดยปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วที่เวทีออสการ์ยกย่องผู้กำกับชาวต่างชาติ นอกจากนี้ริวสุเกะฮามากุจิยังเป็นชาวญี่ปุ่นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ออสการ์ที่เข้าชิงรางวัลนี้ แต่สำหรับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็ถือว่าครั้งแรกของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ
人生と愛はどうしたらいい？
生きていくほかないの。
อันดับที่ 1 คริสติน สตีเวิร์ตเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Spencer หลังจากได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และสื่อหลายสำนักสำหรับการแสดงของคริสติน สตีเวิร์ตในบทของเจ้าหญิงไดอาน่าในภาพยนตร์ Spencer ก็ทำให้ใครหลายคนฟันธงไปว่าเธอจะได้เข้าชิงรางวัลออสการ์แน่ๆ แต่เมื่อเธอกลับไม่ได้เข้าชิงรางวัล SAG Awards หรือ BAFTAs ซึ่งเป็นดัชนีที่วัดโอกาสไปสู่ออสการ์ก็ทำเอาใครหลายคนเดากันว่างานนี้สาวคริสตินนั้นน่าจะกินแฮวซะแล้ว เพราะฉะนั้นการเข้ามาชิงของคริสติน สตีเวิร์ตในฐานะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์หักมุม และเนื่องจากว่าการประกาศรายชื่อจะประกาศเรียงตามตัวอักษรชื่อของเธอก็ถูกประกาศเป็นคนสุดท้าย ก็ทำให้ใครหลายคนตกใจกันเป็นแถว โดยปีนี้สาวคริสติน สตีเวิร์ตและอาริอานา ดีโบสที่เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก West Side Story ก็ถือว่าเป็น 2 นักแสดง LGBTQ ที่เปิดเผยตน ที่เข้าชิงรางวัลออสการ์นับตั้งแต่ Sir Ian McKellen จาก The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring ในปี 2002 ค่ะ โดยสัปดาห์หน้าเซลลูลอยบีจะนำไฮไลท์การประกาศรางวัลออสการ์ในวันพรุ่งนี้มาฝากกันค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด
สีสันออสการ์เนี่ยเราคงต้องติดตามต้องบอกว่าปีนี้ญี่ปุ่นช่วงชิงพื้นที่คืนละในการที่เขาเสนอชื่อหนังของเขา Drive My Car ที่ถูกส่งเข้าประกวดในตัวแทนของประเทศญี่ปุ่น หลังจากเขาเพลี่ยงพล้ำให้กับเกาหลีไปนะครับ ก็ต้องยอมรับ แต่เนื้อหาสาระหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาสาระที่พูดถึงคุณค่าของคนและเวลา เพราะฉะนั้นพี่เองก็อยากให้แคนถ้ามีเวลาหรือเพื่อนๆ
อืม
หรือแฟนรายการมีเวลาไปดูหนังเรื่องนี้ อย่าลืมไปดูนะครับ Drive My Car ครับ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะฮะช่วงหน้ามีเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องใหม่ Hide and Seek มาฝากกันสักครู่เดียวครับ